ก่อนที่จะไปไหนนะคะ เราจะมาดู prototype และผลการทดลองกันเลยค่ะ นี่จะเป็น prototype 1ของเรานะคะ และนี่จะเป็น prototype ที่ 2 ค่ะ และนี่ก็คือผลงานของเรานั่นเองค่ะ ผลการทดลองนะคะออกมาตามนี้เลยค่ะ วางตะปูตัวที่ 1 ค่ะ ตัวที่ 2 ค่ะ และก็ตัวที่ 3 ค่ะ ตัวที่ 4 ค่ะ ตัวที่ 5 ค่ะ
ตกแต่งกัน
ใบตอง
It go in, out, do slow. Baby, you a star, strike pose.
ขั้นตอนที่ 1 เราจะทำการดีบวงล้อนะคะ เพื่อดูว่าเราจะได้เลขอะไรค่ะ ซึ่งเราได้เลข 3 นะคะ เราก็จะทำการนำตะปูมา 3 อันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาใส่ในช่องคานของเราค่ะ เห็นไหมคะว่ามันจะถ่วงน้ำหนักนะคะ ใส่ข้างค่ะ แล้วก็ใส่อีกข้าง 3 อัน ในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะทำการสุ่มใส่ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะทำให้คานของเรานั้นอยู่นิ่งๆนะคะ โดยที่มันจะไม่เอียงๆลงไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ และในตอนนี้เราก็วางครบทั้ง 3 อันจนคานหยุดนิ่งแล้วนะคะ
ขั้นตอนที่ 2 เราจะมีอันนี้เข้ามาเพิ่มนะคะ เพื่อที่จะใช้ในการถ่วงน้ำหนักนะคะ เราจะใช้ 3 น็อตเหมือนเดิมนะคะ ในการวางสลับที่นะคะ เพื่อทำให้คานนั้นหยุดนิ่งค่ะ โดยที่จะมีวัตถุใหม่เข้ามานะคะ เพื่อถ่วงน้ำหนักด้านขวาของเราค่ะ เราก็จะทำการสุ่มไปเรื่อยๆนะคะ ตามรูที่เราเจาะค่ะ โดยเรานะคะสามารถขยับวัตถุที่เราเอามาใหม่ได้นะคะ โดยการขยับตามรูนั่นเองค่ะ และในตอนนี้นะคะ คานของเราก็เป็นคานที่อยู่นิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
Maybe the night that my tears might let me know.